อากาศที่บ้านหนาวแล้วพี่น้อง นะครับ อากาศที่บ้านเริ่มหนาวแล้ว พี่น้อง ผิงไฟ พามึงบรรยากาศบ้านๆพี่น้อง ไปผิงไฟกันพี่น้องหนาว เขาเมื่อกี้มาตัวตุย เขาเมื่อกี้ เขาเมื่อกี้ตอนหนึ่งเขาสุกเราเมื่อกี้จะทานดีมัน
ยังมึงเปิดประตูไปได้แท้ออกมาไม่น่าไฟ
ตู้ใส่บ่
เออ
อากาศหนาวครับที่บ้านอากาศเริ่มหนาวแล้ว
ดังควบ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาผิงไฟนำ ผิงไฟหนาว
คนละบาท
ผู้หลอบบ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านผู้หลอบบ้าน
โอ้มาให้ดีได้หรอย่ำไปแล้วเราไปทงย่ำทั้งโคกมันบ่มี
โอ้ย
ไป มียิงไฟกับกูบัด
เป่ายังไงตุ้ย
คนบริการ
ไอ้ตุ้ยเป่ายัง บุกเป่ายังเนี่ยอัน
เขาถุงยางซึ่งเนี่ย
ไปใส่บักกอกกันยัง
ใส่บักกอก
กอกมันสิได้บ่ได้จักหน่วยบ่ว่า
ได้10 หมากก็ได้10 บาทนี่ว่ะ
หน่วยละบาทบ่เดี๋ยวนี้มากอก
ไปขายพวกนี้นะพวกคนห้อง
บ่
คือเฮาก็บ่ซื้อแล้ว
โอ้เจ้าจะมากอกไปขายหน่วยละบาท ผิงไฟ อุ้ยหนาว ถ่ายรูปเจ้าได้ตุ้ยเด้อ มันหนาว
ถ่ายรูปเลยหรือบ่
ได้แล้วถ่ายรูปเจ้าเด่น เจ้าวิ่งเข้าแล้วเนาะ
ถ่ายก็เอาให้เบิ่งนี่แม่
เจ้านางโจโก บรรยากาศผิงไฟ บรรยากาศหนาหนาว ผิงไฟส่องตอนเช้าพี่น้อง ครับ ช่วงนี้รอใส่บาตรผิงไฟถ่าจะข้าวพี่น้อง อันนี้ไอ้ตุ้ยครับ อันนี้ตู้เศษ
สุดท้ายลงบ่ค่อยบ่เลย
บรรยากาศผิงไฟพี่น้อง อากาศที่บ้านหนาวแล้วเด้อพี่น้องผิงไฟแล้วผิงไฟแล้วช่วงนี้
เขาผู้คนนี่เนาะ ผู้ใดไทยก็ได้เขา
สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสู้ขู่สุขคนครับ ช่วงนี้บ่ค่อยมีคลิปนะพี่น้องเนาะวันนี้เอาบรรยากาศ บ้านๆบรรยากาศอยู่บ้านมาฝากพี่ตอนน้อง ช่วงนี้นะครับรอ สิ ใส่บาตร นะครับ เอาบรรยากาศหนาวๆบรรยากาศหนาวๆมาฝากกับบรรยากาศทำบุญตักบาตรตอนเช้ามาฝากพี่ฝากน้อง เดี๋ยวจักหน่อยจะไปเปลี่ยน เดี๋ยวจักหน่อยจะไปเปลี่ยนเสื้อใส่ชุดขาวตักบาตรทำบุญตักบาตรพี่น้อง บรรยากาศรอใส่บาตร ช่วงนี้รอใส่บาตรพี่น้อง รอใส่บาตรน้ำกันพี่น้อง 14แม่นบ่14 องค์ ครับคลิปบรรยากาศ ฟิล์มไฟตอนเช้าใส่บาตรก็จบแค่นี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ขออานิสงส์ผลบุญอันนี้หิ้วส่งให้พี่น้องร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนเด้อสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ อยู่ดีแม่งสุขผู้สุขคนสวัสดีครับ